ที่ผมช่วยเหลือเนี่ยพระ พระเณรแม่ชีเนี่ยท่านเป็นผู้ทรงศีล เขาบอกว่าการที่ทำเราเราทำบุญอะไรเนี่ยถ้าเราทำบุญกับผู้มีทรงศีลเนี่ยเราก็จะได้บุญเยอะ แล้วก็ คนพิการคนพิการเราก็มองเอ่อมองเอาแค่ง่ายๆว่าหนึ่งตัวเราก่อน เราเดินนี่เราเรายังบากเลยนะแล้วถ้าคนตาบอดเนี่ยเขามองไม่เห็นเนี่ยไฟดับแป๊บนึงเรายังหงุดหงิดเลยใช่ไหมฮะ คนท้องเนี่ยเรามองเหมือนว่าแม่เราพี่เรา แล้วก็ลูกเราใช่ไหมฮะ คนอุ้มท้องเนี่ยมันเหนื่อยนะเออมันลำบากนะหรือว่ามองอีกทีก็คือว่า มีสิ่ง เด็กที่มาเกิดในท้องเนี่ยต้องเป็นเด็กบริสุทธิ์ด้วยคำว่าจุติถ้าเด็ก คนนั้นเขา เกิดมาเป็น พระที่มาเอ่อบำรุงพระพุทธศาสนาเราก็ได้บุญไปอีกเยอะเลย คือเรามองในแง่ดีอ่ะ โหเงินนี่เป็นปัจจัยแรกเลยนะในการดำรงชีวิตอยู่เนี่ยอะไรต้องเงินไว้ก่อนนะฮะ ผมมันไม่ใช่ว่าเหลือนะไม่เหลือเหมือนกันเออบางครั้งก็ลำบากไงเออแต่ผมทำให้เขาเห็นแล้วว่าผมทำด้วยใจ